ลดความตื่นเต้นลงนิดนึง วันนี้ได้ของใหม่มาจาก Japan นะคะ พอดีแม่เพื่อนเราไป
งั้นผม ไปอันนี้อันนี้ก็
ก็เลยซื้อมาให้นะคะ มาดูอย่างแรกก็จะเป็น อันนี้เป็นของแม่แล้วนะ น่ารักมาก
อาจจะขอกรรไกรก่อนนะกรรไกรหายโอ้ย
น่ารักมากๆ
หาเจอก็ได้วะ
จะเป็นของทางของซาริโอนะคะ อุ้ยเดี๋ยวแพ็กเกจ
เจ๊เรามาขอรีวิวบ้างได้ไหมเราจะรีวิวเสร็จก่อนนะ
เสร็จเรา เดี๋ยว จะมีซาริโอนะ ของแท้ เป็นกระเป๋า Hello Kitty กับกระเป๋า
แล้วก็เมโลดี้นะคะ
นะคะ เราตื่นเต้นมาก
แม่ขอไปเมโลดี้
โอเค พี่ขอ Hello Kitty ต่อไปอันนี้พอดี
ขอช่วยรีวิวด้วย
เดี๋ยวอันนี้พอดีนะ เพื่อนแม่เราซื้อผิดคิดว่ามันเป็นสกูชี่ไงคะ ก็เลยแบบ ชึบชึบแบบนึง พอดีตื่นเต้นมากนึกว่าสกูชี่ก็เลยซื้อมาแต่จริงๆมันไม่ใช่ มันเป็นแบบแข็งๆพลาสติกนะ
ไม่ใช่ก็เอา
ต่อไปจะเป็น มาดูพวกของเล่นกันก่อน อันนี้เป็นของน้องนะคะ ไอ้พวกกระเป๋าเป็นของแม่ แล้วก็ไอ้ที่เป็นโมเดลอย่างเงี้ย เนี่ยสองอันใช่ไหมเป็นของเรา ของน้องก็จะมีตัว ซิลเนียนอันนี้มีซ้ำแล้ว ตัวนี้ไม่มี ได้มา10 กล่อง ตัวนี้ก็ยังไม่มี ตัวนี้ก็ยังไม่มีนะ จะเป็นของน้องนะคะ ได้มา
สี่ตัว
แต่พ่อไม่ได้มั้งนะ เราไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าไม่รู้อะไม่เห็นของพ่อเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นอูสแม็กคิทแคทนะ เป็นรสช็อกโกแลต พลาดไม่ได้เลยนะคะคิทแคทรสนี้ ใครพลาดแปลว่า ไปไม่ถึงญี่ปุ่น
ใช่
ชื่อคิทแคทรสชาเขียว อันนี้เราเคยกินไป5-6 ครั้งแล้วนะคะ มันอร่อยมากๆ
ใช่ ใช่เราชอบกินประจำเลยค่ะ มันอร่อยคือ
ใช่ มาทุกทีอะน้องเรากินหมดคนเดียวทุกทีเราได้กิน2ห่อแล้วเราก็ไม่ได้กินอีกเลย
เจ๊เจ๊เจ๊ ใช่ใช่ใช่ก็ใช่เลย
เพราะน้องเราแย่งตลอด คราวนี้ก็เลยซื้อมา2อันเลย
อาจารย์
แบ่งคนละอันเลยนะ
อันนี้ของฉันนะ
เอามาวางไว้ก่อน
โอ้
ดีใจ ต่อไปจะเป็นพวกป๊อกกี้ มาดูกัน เฮ้ย นี่มาดูป๊อกกี้อันเล็ก
เฮ้ยเป็น
ก็จะเป็นป๊อกกี้รส
รสไอติมหรือเปล่า
เนี้ยรสอะไรก็ไม่รู้ เป็นรสอะไรแบม
ไอติมอะไรเนี่ยช็อกโกแลตหรือเปล่า
ไม่รู้น่าจะใช่มั้ง เดี๋ยวไปดูกันเอาเองนะ มันจะมี12ชิ้น แบ่งกันละ6แบ่งกันคนละ6ชิ้น ต่อไปจะเป็นรสนี้ เป็นรสแบบช็อกโกแลตมั้ง
ถ้าเป็นแบบ
อันนี้50 เยนมั้ง ใช่ไหม
ทุย
หรอ เป็นรสอะไร
ไม่เคยใช่ เป็นป๊อกกี้รสสตรอเบอรี่อันนี้เราเคยกินแล้วครั้งนึงมันอร่อยมากเลยเนาะ
ใช่ อร่อยมากๆ ของไทยก็มีนะคะ มันนำเข้า ต่อไปอันนี้ของไทยก็น่าจะ ของไทยก็มีแต่อันนี้จะเป็นของญี่ปุ่นนะ เอาป๊อกกี้มาวางไว้ตรงนี้ ขอโทษนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเวอร์ไปนิดนึงก็คือแบบดีใจ
แต่ไม่เวอร์หรอก
มาก สุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็น ชดาเป็น
อุ๊ยมันจะกัดแล้วมันจะเป็นรูปหัวใจอะ
นี่ไม่ใช่เนี่ยตรงหัวมันจะเป็นรูปหัวใจอย่างนี้อันนี้จะไม่ค่อยมีคนกินเท่าไหร่นะใช่ไหม
ใช่
นะอ่ะน้องเราเข้ามาด้วย
ไม่เห็นด้วย
นะคะ น่ารัก
เนี่ยทางนี้เถอะนะ
นะคะเดี๋ยวมาดูป๊อกกี้ที่ได้ก็จะมี กี่กล่อง5 กล่อง
ห้าจริงๆด้วย
อันจะเป็นแบบเล็กนะคะอ่ะเก็บจ้ะ หนูเป็นคนเก็บนะอ่ะหนูเป็นคนเก็บเลยอ่ะเดี๋ยวพี่วางไว้นี่หนูเป็นคนเก็บซิลเนียนหนูด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วก็ได้ซิลเนียนมา4 ตัวใช่ไหม แล้วต่อไปได้คิทแคทมา2 รส 3 อัน ได้ซ้ำมาเพราะชอบชิ้น รสชาเขียวนะมันอร่อยไซเวอร์ แล้วก็จะเป็นแบบ ของเล่นพลาสติกกองแกงไม่กองแกงอ่ะอันเนี้ย มันจะเป็นแบบประกอบเข้ากันได้เนี่ยมันจะถอดออกแล้วก็ประกอบได้แต่ว่าแม่เราบอกว่าไม่ต้องแกะหรอก
ใช่
แกะไม่ต้องแกะเนาะ
โอ้ย
เก็บจ้ะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นของแม่
โอ้โห แอร์เย็นมากเลยอ่ะ
อุ้ยปลาตัวแรก
ก็เราเปิดไว้นานเราไม่ยอมปิด
เอ้าเหรอ ปิด
ไม่ปิด
ปิด เฮ้ยไม่ปิดเว้ย ได้
จะเป็น Hello Kitty กับ
เอ้า
My Melody น่ารัก
เบลลูกเบล
จ้ะ
อะไรเสร็จแล้วทุกอย่างเก็บนะครับ ใช่ไหมอันนี้มีดมาทำไม
เรามาตัดตรงนี้นะ
ไหน
โอ้ยอย่า
เอาไง
ไม่ใช่หนูจะรีวิวแล้วก็ตัดไปด้วยไง
ไม่ต้องรีวิวออกรีวิวก็คือไม่ต้องออกมา
ทำไมอ่ะ
ว่าอยู่ในกล่องนี้มันสวยดี
ไม่ก็หนูอยากแกอ่ะ
ฟ้าดูดิแพ็กเกจอันนี้นะ
ถ้าหนูก็จะถ้ามัน
เดี๋ยวใช้เอากรรไกรมาดีกว่าลูกอย่าใช้มีดเลยโหกรรไกรเดี๋ยวไปออก
หนูหากันไกลไม่เจอเลย
นี่แพ็กเกจ
ต้องหาให้
มีตัว
อะไรนี่
เป็น
กันไกลเอากันไกล
เนี่ยไอ้ไม่ เมโลดี้ทวินสตาร์
ตัดท้อง
แล้วมันอะไรกันมั่งเนี่ย
ปอมปอมปูริน Hello Kitty แล้วก็จะมีเนี่ยเพื่อนของปอมปอมปูรินแล้วก็จะมี
ฮะ อะไรนี่โอ้ยของปลอมจ้ะนี่
ใช่ไม่ซูชิ
คิดว่าผิดแน่เลย
ใช่ตามจริงมันต้องเข้าไปร้านนะแบบ
ก็ดูดิเด็ก3 ขวบเล่น
คิตตี้อ่ะป้ามันต้องเข้าไปในร้านคิตตี้อ่ะแล้วมันจะมี บ๊ายบายตื่นเต้นมากแบบ สบปิดบ๊ายบาย
ไปถุงอะไร